สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาดึกหน่อยเนาะต้องขอโทษทีนะคะ วันนี้หมอยุ่งและไม่ว่างทั้งวันเลยเนาะเพิ่งจะมีเวลาว่างตอนนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ขอให้ลูกดวงที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ วันนี้จะมากับไพ่ใบไพ่ใหม่นะคะ สีสันจะสวยงามนิดนึงเนาะที่หมอเห็นนะคะ ก็ขอให้คุณดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้นะคะ หมอจะบอกว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านก็ได้เนาะหรือทั้งประเทศก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ใครที่เห็นเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นได้ทั้งหญิงและชายเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามก็ได้นะ ที่หมอบอกอาจจะเป็นไพ่อาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นได้ทั้งหญิงและชายเนาะสิ่งที่หมอเห็นนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ วันนี้เนาะไพ่ของหมอคือจะมาบอกในหัวข้อนะคะ เป็นคลิปแรนดอมเช่นเคยเนาะอาจจะเป็นในหัวข้อที่ว่าเออ ฝากไพ่บอกหรือสื่อถึงคนที่เรารู้สึกดีด้วย แต่เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ในขณะนี้นะคะ หรือเป็นประเด็นกันอยู่นะคะ ก็คือว่าอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับใครอีกเลย ขอให้เราอ่ะเป็นคนสุดท้ายที่เขาทำให้เราเจ็บปวดหรือเสียใจนะคะ ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ไปอวยพรให้เขาไปนะคะ ให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ศีลเสมอกันกับเขาหรือว่าขอให้เจอรักครั้งใหม่ที่เขาไม่ไปทำร้ายจิตใจใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากถึงคนเก่าที่เขาทำร้ายความรู้สึกเราไปเนาะวันนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนแล้วนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าคู่กรณีเราเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เมื่ออธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอนิ่มขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่เนาะให้ไพ่เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันและอนาคตในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะไพ่สีสันสวยงามมากค่ะ หมอชอบมากพลังงานด้านดีๆมากนะคะกำลังจะบังเกิดในไพ่เนาะ อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่หมอเห็นนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหัวข้อวันนี้อย่างที่หมอบอกเนาะขอให้เราเป็นคนสุดท้ายที่เขาทำให้เราเจ็บปวดหรือเสียใจนะคะ ต่อไปนี้ไปเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งเราและเขาทั้งคู่ถ้าเกิดเลิกลากันไปแล้วนะคะ ยุติจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ตาม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่หมอมองเห็นเนี่ยคุณก็ยังมีความห่วงใยความหวังดีกับเขาเสมอค่ะ แม้กระทั่งเขาลวนเลเขาหลายใจ เขาสร้างปัญหาให้เรากี่ครั้งไม่รู้ต่อกี่ครั้งแล้วในไพ่ใบนี้คุณก็ยังรู้สึกอยากจะ support เขาอะค่ะ การเลิกลาหรือการบอกจบเนี่ยความสัมพันธ์ในในไพ่ใบนี้เตือนมาเลยย้ำมาเลยว่า คุณเลิกลากับเขาอะ มากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะคะ แต่ปรับตัวแล้วโฟกัสแล้วกลับมากลับมาคืนดีกันก็เป็นเหมือนเดิมทุกครั้งเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ชั่วขณะชั่วพักชั่วคู่ สุดท้ายก็เหมือนเดิมเหมือนเราเติมเต็มไปอะค่ะน้ำมันเต็มแก้วล้นออกไหลเออมันไม่มีที่กักเก็บมากอะค่ะ มันก็เหมือนว่าเราให้ความรักความหวังดีเขาไป เขามองไม่เห็นค่ากับความรู้สึกในสิ่งที่เรามอบให้เราหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้เขาไปในไพ่ใบนี้เขาก็เหมือนคนที่แบบว่าสิ้นคิดไม่รู้จักคิดนะคะคิดได้ในเมื่อจะเสียเราไปพอเสียเราไปปุ๊บมาปรับปรุงตัวแล้วสุดท้ายกลับมาเราให้โอกาสเขาเขาก็ทำเหมือนเดิมซ้ำๆอยู่เงี้ยเราก็เป็นผู้หวังดีกับเขาอะค่ะมองแต่สิ่งที่ดีๆให้มองหาสิ่งที่ดีมอบให้แต่สิ่งที่ดีโดยที่คนที่เราให้กำลังใจให้ความคิดเขาเนี่ยเขากลับมองสิ่งดีๆเราทิ้งขว้างความรู้สึกเราไปอะค่ะในวันนี้เหมือนที่หมอบอกค่ะอย่าไปทำให้ใครเจ็บช้ำหรือเสียใจอีกต่อไปเนี้ยฉันเลือกที่จะปล่อยเธอไปแล้วเธอเลือกชีวิตคู่ใหม่แล้วเธอเลือกคนใหม่แล้วเธอเดินทางออกจากความรู้สึกฉันไปแล้วก็ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ support เธอได้หรือคนที่เข้ามา ให้ให้รักความรักมากกว่าที่ฉันให้กับเธอก็ได้นะคะให้มากกว่าที่เราร้อยเท่าพันเท่าอย่างเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้ในไพ่ใบนี้คือเขาต้องไปเรียนรู้กับบุคคลใหม่คู่ชีวิตเขาใหม่หรือเขาต้องเจอวิบากกรรมในสิ่งที่เขากระทำกับเราอะเวรกรรมมันมีอยู่จริงในไพ่ใบนี้เพียงแต่มันต้องรอการสะสางหรือการชำระหนี้สินกันนะคะการชดใช้ลักษณะประมาณนี้คุณก็คาดหวังแต่สิ่งดีๆให้เขาหยิบยื่นแต่พลังงานด้านที่ดีให้เขาอุปสรรคในวันนี้ที่เขาเจอการออกเดินทางไปพบเจอคู่ใหม่คนใหม่เขาเขาอาจจะตื่นเต้นมีความรู้สึกว่าหลงผิดคิดว่าใช่เป็นคู่ที่เหมาะสมลักษณะประมาณนี้จะด้วยรูปรสกลิ่นเสียงหรือว่าความสวยความหล่อความความเอาใจใส่ของเขาหรือเขาอายุน้อยกว่าก็ตามที่หมอบอกหรือว่าอายุน้อยกว่าทำตัวเหมือนเด็กก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะลักษณะประมาณนี้คุณรู้สึกว่า เขาอาจจะไปไกลจากความรู้สึกแล้วก็จริงแต่เรายังมีความห่วงหาความอทรยังมีความรู้สึกยังสอดส่องยังดูความเคลื่อนไหวเขาอยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์หรือยังติดตามชีวิตความเป็นอยู่เขาอยู่ก็ได้ในไพ่ใบนี้แต่คุณรู้สึกว่าอยู่ห่างๆแบบห่วงๆค่ะทุกวันนี้แต่เราก็ปลงปล่อยวางอะไรได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่แค่มีความรู้สึกว่าขอให้เธออย่าไปทำให้ใครต้องเสียใจหรือผิดหวังเหมือนสิ่งที่คุณทำกับฉันไว้อะค่ะในอดีตเราทำเขาทำกับเราไว้เยอะลักษณะประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกว่าขอให้เขาเจอคู่ที่ดีคนที่พร้อมจะ support ช่วยเหลือเขาแล้วก็ขอให้เราเจ็บเป็นคนสุดท้ายในชีวิตที่ที่เรารู้สึกเสียใจกับความรักครั้งนี้ค่ะคุณให้ความรู้สึกดีๆกับเขาไปเยอะแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือการทำร้ายความรู้สึกเราการเห็นเราไม่มีคุณค่าไม่รักในตัวตนของเราหรือเขาพยายามเปลี่ยนแปลงเราโดยที่ให้เป็นเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะในเป็นในสิ่งที่เขาชอบแต่เราทำแล้วเราพยายามแล้วหรือเราฝืนตัวเองแล้วสุดท้ายมันไปไม่ได้ไปไม่รอดเราก็ต้องปล่อยกันไปเนาะมันไม่แปลกในไพ่ใบนี้นะคะให้กลับมารักตัวเองเยียวยาความรู้สึกตัวเองให้ดีแล้วหมอเชื่อนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมาในทางที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกดีแล้วคุณคิดดีแล้วทุกครั้งที่เราให้กำลังใจกับตัวเองคุณจะรู้สึกว่า มันท้อนะคะหมอมันท้อแท้มันรู้สึกสิ้นหวังแต่สิ่งเนี้ยคุณยังไม่หมดกำลังใจอะค่ะในวันนี้ต้องเติมเต็มกำลังใจให้ตัวเองก่อนค่ะไม่มีใครให้เราหรือไม่มีใครมอบกำลังใจที่ดีเท่ากับสิ่งที่เราเป็นก็คือตัวเราเองนะคะรักและให้เกียรติตัวเองก่อนคุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณเป็นคุณนะคะวันหนึ่งคุณก็เจอคนในรูปแบบที่เขาซื่อสัตย์และรักเราที่เป็นเราถ้าคนนี้มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปถือว่า คุณอาจจะมีเวรกรรมวิบากกรรมร่วมกันที่เราดูแลการ support ช่วยเหลือเขา ถึงเขาจะไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่เราทำหรือเขามองเขาเรียกอะไรเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาในสิ่งที่เราบ่นเราว่าเราเตือนนะคะ เขาอาจจะไม่ยอมรับในวันนี้แต่วันข้างหน้าถ้าเกิดเขาไปเรียนรู้ คนที่เขาเข้าหาคนใหม่ๆเขาไม่เป็นอย่างที่เราเคยดูแลการ support เขาจะกลับมาย้อนนึกถึงเราถึงวันนั้นอ่ะมันก็ไม่มีค่าอะไรแล้วไม่มีความหมายสำหรับเราแล้วค่ะพอเราปล่อยวางขอให้เขาไปเจอคนที่มันใช่ในเวอร์ชั่นที่เป็นเขาโดยที่เรารู้สึกว่าเราก็เหนื่อยที่ไม่อยากจะเหลียวเหนี่ยวรั้งกับความรู้สึกเนี้ยเราเหนื่อยมากเกินไปเราก็ต้องปล่อยวางถูกแล้วที่คุณเลือกทำแบบนั้นเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะคือวันนี้ให้ค่าอย่าลดคุณค่าในตัวเองคุณมีสิ่งดีๆคุณมีคุณค่าในตัวเองค่ะรักและซื่อสัตย์กับตัวเองดีที่สุดที่หมอบอกนะคะเขาก็จะพิจารณาในสิ่งที่เขากระทำกับเราในในเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเขาเจอสิ่งที่โดนกระทำขึ้นมาเขาจะมานึกถึงเราหรือหวนถึงเรามันก็สายเกินไปแล้วที่หมอบอกเป็นผู้ให้ก็จงเป็นผู้ให้ที่เป็นผู้ให้ที่มีความสุขนะคะผู้รับถึงเขาจะเอาเปรียบเขาเอาเปรียบเราเขาไม่เห็นในสิ่งที่เราทำให้เขาก็ไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งเขาจะได้รู้บทเรียนที่เขากระทำกับเราเช่นกันนะคะหมอเชื่อเนาะความรู้สึกอะจะช้าจะไวยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วความรู้สึกที่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจผิดหวังหรือดีใจเนาะที่หมอบอกในเมื่อวันนี้เราเลือกเขาเลือกแล้วในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะไปจากเราแล้วเขาคิดว่าเขาโอเคกับจุดนั้นที่เขาเลือกแล้วก็ปล่อยเขาไปที่หมอบอกนะคะรักและโฟกัสตัวเองก่อนทุกอย่างมันมีความ balance ความไม่ balance มันอยู่ในในเวลาเดียวกันเราอยู่ถูกที่เราอยู่ถูกที่เราให้ใจถูกคนเราก็จะถูกที่ถูกทางเราก็จะมีคุณค่าแต่ถ้าเกิดเราให้ใจผิดคนผิดที่ผิดเวลามันก็เหมือนลดคุณค่าในตัวเองแต่หมอเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นกฎแห่งกรรมของชีวิตนะคะของความรักของคนคู่คนที่มีคู่ชีวิตเนาะมันหลีกหนีไม่พ้นแต่หมอเชื่อว่าคุณทำดีที่สุดแล้วในวันนี้นะคะแล้วหมอก็เชื่อที่สุดว่าสิ่งดีๆอ่ะมันจะเข้ามาหาเราหรือคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมเช่นกันเพราะว่าหมอเชื่อพลังงานด้านความรักอ่ะมันจะเติมเต็มความรู้สึกให้คุณจะช้าจะไวยังไงคุณก็ต้องเจอคนที่ดีหรือศีลเสมอเราแน่นอนนะคะรักและให้เกียรติตัวเองก่อนเนาะพลังงานด้านที่ดีจะเข้ามานะคะขอให้คุณเจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันนะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะได้เดินทางไปต่างประเทศใครที่เจอดิวชาวต่างชาติต่างภาษาก็ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอเช่นกันนะคะได้แต่งงานได้สวมแหวนเนาะอาจจะได้จดทะเบียนมั่นหมายสมรสก็ได้นะคะมีความสุขมีความ happy มากขึ้นในไพ่ใบนี้นะคะขอให้สำเร็จสมหวังรักทางไกล perfect แน่นอนนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ